คือโจทย์ข้อนี้นะครับเขาก็นะบอกเห็นคุณจะเห็นว่ามันก็มีแท่งนะครับใช่ไหมที่มันมีความยาว L นะครับ ทีนี้โจทย์เขาถามว่า what are the unit of alpha ก็คือ alpha นะครับมีหน่วยเป็นอะไรโดยที่เราดูสมการนี้เป็นหลัก lambda เท่ากับ alpha x นะครับโดยที่ lambda ก็คือเป็น charge density คือเป็นความหนาแน่นของประจุนะครับโอเคไหมง่ายๆตัวนี้นะครับทีนี้นะครับข้อ A เนี่ยง่ายๆเลยไม่มีอะไรยากนะครับข้อ A นะครับหา หน่วย ของ อัลฟานะครับซึ่ง lambda มันก็คืออัลฟา x ใช่ไหมถ้าเกิดผมทำการย้ายข้างนะครับสมการคุณคุณก็จะเห็นว่า อัลฟาเนี่ยมันก็คือ lambda ส่วน x นะครับ ความหนาแน่นของประจุเนี่ยมันมีหน่วยเป็นคูลอมต่อเมตรนะครับ นะการที่เราเขียน lambda ได้ว่าเป็นความหนาแน่นประจุความหนาแน่นของประจุเชิงเส้น นะครับผมจะได้เป็น นะครับ Q นะครับ lambda ตัวนี้มันก็คือ Q ส่วน x Q ส่วนด้วยความยาวนะครับของประจุนั้น ส่วน x นะครับเราก็จะได้เป็น นะครับผมก็จะได้เป็นแล้วฮะ ผมจะได้เป็น Q ส่วน x กำลังสอง เห็นไหมนะครับซึ่งเมื่อเราทำการหาหน่วยของมันนะครับนะพารามิเตอร์ทำอะไรกันหน่วยก็ต้องเป็นเช่นนั้น ผมจะได้เป็นหน่วยของมันนะฮะก็คือประจุมีหน่วยเป็นอะไรครับประจุ ตามความรู้ที่เรามีก็คือประจุมีหน่วยเป็นคูลอมนะครับ Q นะครับ ระยะมีหน่วยเป็นเมตรนะครับแต่มันยกกำลังสองก็เป็นเมตรกำลังสอง นะครับก็เป็น นะเพราะฉะนั้น หน่วย ของ อัลฟาคือ คูลอม per เมตร square แค่นี้เองนี่ก็คือหน่วยของมันจบครับข้อนี้ตอบแค่นี้ ก็จบ ไม่มีอะไรยากครับต่อไปครับมาทำข้อ B ข้อ B นะครับข้อ B เขาถามเขาถามว่า calculate the electric potential at A นะครับก็คือถามหา นะครับศักย์ไฟฟ้าที่จุด A นั่นเองนะครับโอเคไหมเพราะฉะนั้นผมจะทำการวาดรูปใหม่ขึ้นมานะครับ ผมจะได้แบบนี้นะครับ แกน y แกน x ตัวนี้คือจุดนี้ ตัวนี้คือแท่งยาวสม่ำเสมอนะครับตัวนี้ นี้ออกมานะโดยที่จุดนี้คือจุด A นะครับ จุดนี้คือจุด A นะก็คือ x เท่ากับลบ d เห็นไหมเพราะว่าอะไรฮะเพราะว่าจุดเนี้ยถ้าเกิดผมอิงให้จุดเนี้ยจุดตัดตัวนี้เป็นศูนย์เป็น x จุด x เท่ากับศูนย์นะครับ จุดนี้เพราะฉะนั้นจุดนี้ก็ต้องเป็น x เท่ากับลบ d นะครับเห็นว่าส่วนตัวนี้ก็คือ x เท่ากันกับศูนย์นะครับ จุดนี้ ส่วนจุดนี้ก็คือจุดที่ x เท่ากับ L นะครับโอเคเนาะนะครับ โจทย์ถามหาศักย์ไฟฟ้าที่จุดนี้นะครับ ทีนี้เราจะทำการมองนะครับ ประจุที่รวมกันนะที่รวมกันจนเป็นแท่งเนี่ย เราจะมองเป็นจุดประจุนะครับ เป็นเป็นประจุเล็กๆนะครับ ที่อยู่ในไอ้เจ้าแท่งตรงนี้นะครับ เพราะฉะนั้นผมจะมองอย่างนี้ครับ ผมจะตัดตัวนี้ชึบตรงเนี้ยนะครับก็คือ เป็น ดี คิว นะครับ ก็คือเป็นจุดประจุนะครับ charge point นะครับ เพราะฉะนั้นนะครับ ระยะตัวนี้ก็คือ dx นะครับ โดยที่ผมจะทำการ integrate นะครับ เริ่มตั้งแต่ศูนย์ถึง L เพราะฉะนั้นผมจะ integrate นะครับ ไปฝั่งขวามือนะครับ โดยโดยไล่ตัวพารามิเตอร์ตั้งแต่ศูนย์ถึง L ผมจะได้เหล่านี้ออกมา นี่ก็คือ การที่ผมจะ integrate ผมจะเริ่ม integrate ตั้งแต่ปลายด้านนี้ไปถึงปลายด้านนี้นะครับเห็นไหม integrate ตามตามแนวความยาวของมัน ทีนี้นะครับ สิ่งที่เราต้องรู้นิดนึงครับว่า ถ้าเกิดคุณเอาคนตรวจการไปอยู่ที่จุด A นะครับ แล้วทีเนี้ยคนตรวจการเนี้ยจะรับรู้กับศักย์ไฟฟ้าที่จุด A นะครับ ถ้าเกิดเราพิจารณา ดี คิว เนี่ยนะครับ ศักย์ไฟฟ้าที่ผู้ตรวจการจะรู้ก็คือได้เป็น ดี วี เช่นเดียวกัน โอเคไหมนะครับ เพราะว่าอะไร เพราะว่าศักย์ไฟฟ้ามันแปรผันตรงกันกับ Q เพราะฉะนั้นผู้ตรวจการเนี่ยนะฮะก็จะรับรู้เป็น ดี วี นะครับโอเคเพราะฉะนั้นถ้าเกิดเราอยากให้ผู้รับรู้เนี่ยมองเป็น V ไปเลยเนี่ยนะครับ เราก็ทำการนะเราก็ทำการรวม ดี วี นะครับ ทุกประจุทั้งหมดนะครับ หรือ all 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 charge นะครับ ที่เรารู้กันนะครับเห็นไหมนะเพราะฉะนั้นนะครับ ผมจะได้ว่า ดี วี นะครับ เท่ากันกับ K ดี คิว นะครับ ส่วนได้กันกับอะไรครับ ส่วนได้กันกับ R นะครับ ทีนี้ R เนี่ยคืออะไรนะ R ไม่ใช่น้องพ่อนะฮะ R คืออะไรครับ R นะฮะ R คือนะครับ R ก็คืออะไรฮะ ระยะตัวนี้ก็คือ L โทษที R ก็คือ x นะครับ บวกกันกับอะไรฮะ บวกกันกับ d ใช่ไหม x บวก d นะครับ ก็คือ r เพราะว่าผมจะ integrate ตาม x x บวก d ก็คือ r เพราะฉะนั้นผมจะได้เป็น integrate dv นะครับ เท่ากันกับนะ integrate all all q นะครับ ประจุทั้งหมดนะครับ ก็จะกลายเป็น integrate k k ตัวนี้คือค่าคงที่ของคูลอมนะครับ อ่าแล้วก็อะไรครับ dq นะครับ ส่วนด้วยกันกับ r ก็คือ x บวก d ถูกไหมเพราะว่าระยะตัวนี้มันก็คือ d นะครับ ถ้ามองเป็นขนาด แต่ถ้าเขียนเป็นในจุดอย่างเงี้ยในคาในพิกัดคาร์ทีเชียนอย่างเงี้ยเราก็เขียน x เท่ากับลบ d ไป ครับอันนี้ไม่ต้องงงนะฮะ โอเคนะครับ ทีนี้ dq เราจะหาได้จากอะไรครับ dq เราจะหาได้จากความสัมพันธ์ก็คือ lambda เท่ากับ alpha x ที่เราทำในข้อ A นะครับ นะครับ จากความสัมพันธ์ตรงนี้นะครับ lambda เท่ากับอะไรครับ alpha x เท่ากันกับอะไรครับ q ส่วนด้วยกันกับ x นะครับ สิ่งที่เราได้ออกมาก็คือว่าผมจะทำการโฟกัสก้อนนี้นะครับ ผมจะได้ว่าอะไร เมื่อเมื่อผมย้ายสมการผมจะได้ว่า q เท่ากันกับ alpha x กำลังสอง นะครับ อ่าผมจะเทียบอย่างนี้ดีกว่านะครับ เพื่อเพื่อความไม่งงนะครับ ก็คือผมจะมองก้อนนี้ก่อนนะครับ ผมจะได้ว่า lambda เท่ากันกับ alpha x เพราะฉะนั้นนะครับ ถ้าเกิดผมจับเท่ากันกับ เอาเอาสมเอา lambda ใช่ไหมจับเท่ากันกับ q ส่วน x ตัวนี้เราก็สามารถที่จะรู้ได้ครับตัวนี้ นะเพราะฉะนั้นเมื่อเมื่อผมทำการจับเท่ากันผมจะได้ ก็คืออันตัวเดิมนะครับนี่ผมเขียนบนไปเฉยนะฮะโทษที ผมจะจับ lambda ตัวนี้เท่ากันกับตัวนี้ก่อนนะครับ ผมจะได้ q เท่ากันกับ x lambda ผมจะได้ว่าถ้าเกิดประจุมันเกิดประจุเล็กๆนะครับนะแสดงว่าเราโฟกัสแค่ ที่ x เล็กๆ คือก้อนนี้นี่เอง ที่ระยะ แนวยาวเล็กๆนะครับ ก้อนนี้นี่เอง เพราะฉะนั้นนะครับ ผมจะทำการแทน lambda เท่ากับ alpha x ลงไป ผมจะได้เป็น dq เท่ากันกับ alpha x dx นะโดยการผมแทนลงในนี้นะครับ เอา lambda เท่ากับ alpha x แทนลงไป เนี่ยนี่คือสิ่งที่ผมได้ออกมานะครับ ตรงนี้ แทนลงไปนี้ เห็นไหม นะครับ ผมก็จะได้เป็น ก็ตามที่ผมบอกไปแล้วครับ ถ้าเราพิจารณาทั้งทั้งหมดของประจุที่อยู่ในแท่งนี้ เราก็จะสามผู้ตรวจการก็จะอ่านได้เป็น V นะครับ ไม่ได้เป็น dv ถ้าอ่านได้ dv ก็กรณีที่ผู้ตรวจการอ่านได้แค่ประจุเล็กๆ ก็คือ dq นะครับ ผมจะได้เป็นฝั่งนี้ก็คือ v นะเท่ากันกับอะไรครับตัวนี้ v ที่จุด A ดีกว่านะครับ เท่ากันกับดึงข้างที่ออกมาเด้อนะเดี๋ยวค่อยดึงตอนท้ายก็ได้นะครับ ตัวนี้ผมจะได้เป็น integrate k นะครับ ตัวนี้ก็จะกลายเป็น lambda x dx ส่วนด้วยกันกับ x บวก d นะครับ ผมก็จะจับข้างที่ออกมานะก็คือได้เป็นนะครับนะอย่างนี้ออกมานะครับนะครับทีนี้ผมจะใส่ขอบเขตนะครับ เราจะเริ่ม integrate นะครับ ตั้งแต่ปลายฝั่งนี้ก็คือ x เท่ากับศูนย์จนถึง x เท่ากับ L นะครับเห็นไหมก็คือเราจะเริ่ม integrate ตั้งแต่ x เท่ากับศูนย์ถึง L นะครับ ถึง x เท่ากับ L นะครับ ผมจะได้เป็น k alpha ทีนี้นะครับ ผมจะมองก้อนนี้ใหม่นะครับ มองก้อนนี้ดีๆนะครับ ก้อนนี้เราไม่สามารถที่จะ integrate โดยตรงได้ เราจะต้องทำการจับแยกเศษส่วนให้ได้นะครับ ซึ่งถ้าเกิดใครตาแหลมนะครับ จะเห็นว่าไอ้ก้อนเนี้ยนะครับ x ส่วน x บวก d นะครับ ถ้าเกิดผมทำการเอา x ไปบวก d แล้วลบ d ออกนะครับ ผมจะได้เป็น x นะครับ x บวก d แล้วลบ d ออกนะครับ ผมก็จะได้เป็นส่วนตัวนี้เหมือนเดิมนะครับตัวนี้เหมือนเดิมนะครับทำไปทำไมฮะทำไปทำไมเพื่อที่เราจะทำการแยกนะครับ เศษส่วนย่อยออกได้ ผมจะได้เป็น x ส่วน x นะผมจะได้เป็นโทษทีนะผมจะแจกผมจะได้เป็น x บวก d ส่วนด้วยกันกับ x บวก d ใช่ไหมลบกันกับ d ส่วนด้วยกันกับ x บวก d นะครับ แยกตัวนี้ออกมา ก้อนนี้ผมจะได้เป็นอะไรครับ เป็นหนึ่งเด้อหนึ่งลบกันกับ d ส่วน x บวก d ตัวนี้ เพราะฉะนั้นผมจะเอาตัวนี้กลับเข้าไปแทนในนี้นะครับ ผมก็จะได้แล้วนะครับ ออกมาผมจะได้เป็น integrate นะครับ integrate ศูนย์ถึง L นะครับ ของอะไรครับ ของสมการนี้ก็คือหนึ่งลบ d ส่วนอัลฟา integrate นะครับหนึ่งก็ได้ x ใช่ไหมตัวนี้ใส่เป็น x เข้าไป ลบ d ครับอ่าก็เป็น เห็นไหมนะครับทีนี้ integrate ก้อนนี้เราก็สามารถที่จะรู้ได้มันก็คือ ln นะครับหรือ log ฐาน e นั่นเองตัวนี้ก็สามารถเขียนเป็น ln ได้โดยสมมุติตัวแปร u นะเราจะสามารถใช้สูตรได้นะครับ สูตรตัวนี้ก็คือมันมาจากตรงนี้ครับ ผมทวนให้นิดนึงนะครับ จาก สูตร integrate นะครับ integrate du ส่วน u นะจะมีค่าเท่ากับ log absolute u บวก c นะครับก็แค่นั้นเอง โอเคไหมนะครับ อืมก็ใช้สูตรนี้ก็จบ เพราะฉะนั้นก็จบเลยนะฮะตัวนี้ คือตามจริงอ่ะคุณก็ต้องสมมุติเป็นตัวแปร u นะครับโดยที่เราจะทำการเพราะว่าเราจะทำให้ dx ตัวนี้กลายเป็น dx บวก d ก่อนนะครับแล้วทำการส่วนด้วยกันกับ diff ตัวนี้เทียบ x สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือเมื่อเรา diff ตัวนี้เทียบ x มันก็ได้หนึ่งอยู่ดีนะครับเพราะฉะนั้นเอาตัวนี้แทนเข้าไปแล้วก็เป็น log ฐาน e ของ absolute x บวก d ได้เลย นะครับผมก็จะได้เป็น k alpha นะครับ x ลบ d นะครับ log absolute บวก d นะครับขอบเขตตั้งแต่ศูนย์ถึง l นะครับแทนขอบเขตเข้าไป นะครับแทนขอบเขตก็ L ลบ d log x บวก L ใช่ไหม โทษที L บวก d นะครับเพราะว่าเราต้องแทน L ตรง x ลบกับนะครับแทนลงไป แทนไปนะฮะก็คือแทนศูนย์ลงไปใช่ไหมก็เป็นศูนย์ลบ d log ศูนย์บวก d ครับก้อนนี้เราจะได้อะไรครับก้อนนี้ ก็ได้ตัวเดิมใช่ไหมส่วนก้อนนี้เราจะได้เป็น ลบ d นะครับลบ d log absolute d โอเคไหมก้อนนี้นะครับเราได้ตัวนี้ออกมา ทีนี้ผมก็จะได้ว่า นะครับ k alpha L ลบ d log absolute L บวก d นะก็ทำการเอาลบกระจายเข้าไปนะฮะก็จะกลายเป็นบวก d log absolute d นะครับทีนี้ผมจะทำการเอาบวกขึ้นต้นแล้วลบด้วยตัวตัวหน้าใช่ไหมให้ให้ด้านหน้าเป็นบวกนะครับ นะหรือเราจะทำแบบนี้ก็ได้แต่ผมไม่ชอบแบบนี้ผมทำแบบนี้ ตัวนี้ออกมา ก็จะได้เป็น L บวกกันกับ d log absolute d นะครับ ลบกันกับ d absolute L บวกกันกับ d นะครับ ตัวนี้ออกมา ทีนี้ผมจะทำการดึง d ออกนะครับ ดึง d ออกนะครับ ผมจะได้เป็น k alpha L บวกกันกับ d ด้านในก็จะเหลือ log absolute d นะครับ ลบกันกับ log absolute L บวก d นะครับก้อนนี้เราสามารถใช้ property ของ logarithm ได้นะครับ ก็คือสมบัติ logarithm ก็คืออย่างนี้ฮะ สมบัติ log ก็คือ เวลาเราเจอ log a นะครับ ลบกันกับ log b เราสามารถเขียนให้มันเป็น log a ส่วน b อย่างนี้ได้ นี่ก็คือสมบัติ logarithm นะครับ ที่เราต้องรู้นิดนึงนะครับ ตรงนี้นะที่เราจะทำการจัดฟอร์มตรงนี้ให้มันสวยงามขึ้นนะครับโอเคเพราะฉะนั้นผมจะได้ว่านะครับ ผมสรุปคำตอบเลยนะครับ ศักย์ไฟฟ้าที่ผู้ตรวจการพบนะครับ ที่จุด A ก็คือศักย์ไฟฟ้าที่จุด A นะครับ จะมีค่าเท่ากับ K alpha นะครับ บวกกันกับ L นะ K alpha L บวกกันกับ D คูณกับ log absolute D ส่วนด้วยกันกับ L บวกกันกับ D นะนี่ก็คือเป็นศักย์ไฟฟ้าที่จุด ศักย์ไฟฟ้าที่จุดอะไรครับ ที่จุด A นะครับตัวนี้โอเคเนาะครับก็ไม่มีอะไรยาก คือข้อนี้มันยากตรงคณิตศาสตร์นิดนึงก็จบนะครับ ข้อนี้ไม่มีอะไรครับ